<laughs>
เอาเอา quest ออกอีกไหมหรือประมาณนี้
เอาเป็นหนึ่งสามสองก็ได้มั้งหรือว่าประมาณนี้ก็โอเคอยู่มั้งเมื่อกี้
อ่าโอเค
ไม่ผมผมทั่ว map เลยนะเมื่อกี้ quest ผมอะ
ทำ quest กันมา
เหมือนกัน
quest quest เยอะมันก็มันดีครับมันจะได้ไม่มีเวลาว่างไง
อ๋อไม่มีเผือกเหรอครับมีแต่มันเหรอครับ
ผมไปแล้วบ๊ายบาย
บายโชคดี
เอาไปยื้อเลยเหรอ
Emer สองได้ไหมครับ Emergency Meeting อะ
อ๋อไม่ทันนะครับเดี๋ยวไม่
นี่ครับ
เออกูเนี่ยหลบไม่ได้เลยเนี่ยกูต้องปิดจอก่อน ยังยังไม่ตาย เอา
สงสัยสีดำครับ
สงสัยเฉยๆอุ้ย
ไม่ไม่คือตอนเริ่มเกมมาสีส้มเนี่ยไปกับสีดำ
อ่าฮะ
แล้วเห็นว่าอยู่ตรงไออยู่ตรงด้านล่างอ่ะ ที่ว่ามันให้กดมืออ่ะ แล้วผมเดินกลับมาปุ๊บผมไปเช็คชีพจรสีส้ม สีส้มตายแสดงว่าสีดำฆ่า
สีดำว่าไงครับ
ผมมาไปกับสีส้มใช่ไหมครับในช่วงแรกแต่ว่าเสร็จแล้วผมก็เดินออกมา เพราะว่าผมต้องไปทำภารกิจไอ้ตรงห้องไฟอ่ะ เพราะว่าเห็นสีส้มเขาเดินไปทางด้านไหนวะอ่า ด้านขวาใช่ไหมเสร็จแล้วเขาก็ไปของเขาตรงนั้นพอผมมาแยกออกมาห้องไปดูภารกิจแล้วผมไปตรงห้องไฟดีกว่า
อืม
ผมอยู่กับสีน้ำเงิน
ไม่สีสีดำคุณเดินจากขึ้นขึ้นไปหรือว่าเดินจากขวามาเลยหรือว่าขึ้นค่อยขึ้นไปด้านบน
เสียงคุณคุณไอคนนี้เสียงคุณคุณว่า
คุณไปจากทางไหนอะสีด
<laughs>
อ่า ไอ้ตรงกลางจากห้องไอ้ตอนห้องยานใช่ไหมเสร็จแล้วลงมา ลงมาเสร็จแล้วไปอยู่ไอ้ตรงตรงโถงใกล้ๆกับอ่าไอ้ตรงประตูตรงนั้นอ่ะ เสร็จแล้ว
ำมันมีหลายประตูนะ
อ่าไอ้ตรงเขาเรียกอะไรไอ้ที่มันมีทางเดินขึ้นไปข้างบนได้อะครับ แต่ว่าตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ
ตอนแรกอะจะเดินจะเดินเข้าไปกับสีส้ม เสร็จแล้วแต่ผมเห็นดูตรงแบบว่าผมภารกิจของผมอะมันจะมีไอ้ตรงห้องไฟด้วยใช่ไหมผมมันจะเป็นห้องไฟอยู่สองที่
อืม
แต่ผมแค่เห็นพี่จินนี่เฉยเลยถามแค่นั้นแหละ
ถ้าไม่มีหลักฐานก็ skip ไป
เอายังไงดี
skip ไหมครับ skip นะถ้างั้นอ่ะ
ผมก็ยังสงสัยอยู่นะครับ
ผม skip
ตายสามแล้วครับ
ตายสามแล้วเนี่ย
บอก skip แต่มึงโหวตกันเนี่ยนะอะไรวะ
มันมันบอกมันก็ยังสงสัยอยู่
อืมตายสามเลยเหรอ
ก็สีแดงอยู่ใกล้ๆเราอะ
ระวังไอ้หมวกคาร์บอย
สีดำไม่ใช่กูเลยสีม่วงตาย
เจอหน้าห้องแก้ไฟครับ
อืม อ่าผมสีแดงผมเห็นสีม่วงตายใน
ตอนนี้สงสัยสีดำกับสีชมพูอะ
ในดูที่ประจรห้อง ห้องออฟฟิศอะครับ
ตอนนี้สีแดง
ผมวิ่งผ่าน
ศพ
ไม่ใช่แล้วสีแดงไม่ใช่แล้วผมตัดออกให้แล้ว
สีดำไป
ศพอยู่หน้าห้องไฟอะครับ
ของผมเมื่อกี้
ผมว่าสี ว่าสีดำกับสีชมพู
ผ่านห้องเมื่อกี้ผ่านห้องสแกนมามาเจอกับสีฟ้าครับผม
ใช่ใช่ครับ
อืม
ผมว่าดำกับชมพูอะเพราะว่าสีแดงเนี่ยผมรู้แล้วไม่ใช่แน่นอนตัดไม่ได้
อืมสีแดงผมก็ว่าไม่น่าใช่
เพราะว่าผมเห็นเขาทำ quest ไป ขึ้นอยู่ตรงที่ว่าใกล้ๆที่ตรวจชีพจรขึ้นอยู่
ว่าน่าจะเป็น
สีชมพูกับสีดำ
สีดำอ่าผมเจอสีดำอยู่ตรงห้องฆ่าเชื้อครับ
อืมสีชมพูว่าไงครับ
สีชมพูอยู่ไหนฮะ
เงียบ
สีแดงอันนี้สีแดงนะครับสีแดงเห็นสีดำอยู่ตรงห้องฆ่าเชื้อนะครับ
โลครับโล
อ่าครับ
Discord หลุด พูดใหม่ได้ไหมครับ
สีชมพู
Discord หลุดเมื่อกี้
เขาเขาเขาสงสัยสีชมพูครับว่าไงครับ
สีชมพูอยู่ห้องด้านล่างครับที่มันมีผมที่มันมีโทรทัศน์สอง
อ๋อข้างห้อง
นะ
ไม่รู้ห้อง
ไฟเสร็จแล้วก็มุดท่อไปลงล่างใช่ไหมครับ
อ๋อ อ๋อ
ไม่เรื่อง
โอ้
ผมโหวตสีชมพูผมสงสัยอะเพราะว่าถ้ามันไม่โหวตผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สีชมพูสีชมพู
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาแก้ตัวก่อนดิ
เดี๋ยว ใจเย็นดิผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
เออ
ผมมั่นใจไง
<coughs> มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
มั่นใจว่าสีดำกับสีชมพูอะครับ
คน คนไหนที่บอกมั่นใจครับ
สีดำอยู่ผมเห็นสีดำอยู่ขวานะฮะห้องฆ่าเชื้อครับเพราะว่าผม ผมเจอเขาอยู่ห้องฆ่าเชื้อครับ
เดี๋ยวครับคนไหนที่บอกมั่นใจมันเนี่ย
สีเขียวครับ เพราะว่าถ้าไม่โหวตคือแพ้ละ
คุณอยู่ คุณคุณอยู่ไหนครับ
มันต้องโหวต ผมอยู่ไอห้องยิงปืนครับห้องวีปอน
อยู่กับใครครับ
อืมเล็กโหวตใคร
อยู่คนเดียวครับผมคอยเช็คชีพจรตลอดแล้วก็ลงมาครับ
กูปล่อยแล้ว โหวตใคร
ทำ quest
คุณฆ่าแล้วคุณกลับไปหรือเปล่า
ไม่นะครับ
คุณก็ไม่มีคนระบุตัวตนเหมือนกัน คุณมาโหวตผมคุณอาจจะเป็นเองก็ได้นะ
สีดำกับ ว่า
เออ เอา สีชมพูไปเลยเหรอ เอ้า ดับไฟอีกแล้วชิบหายขยันดับจริงๆเลย
เริ่มวิ่งตามกันไปสามคนทำเสร็จแล้ว สีด
สีดำครับสีดำสีดำฆ่าต่อหน้าต่อตาเลยสีดำ สีดำครับสีดำ
สี เขียว
เหรอ
สีดำแน่นอนสีดำแน่นอน
ผมเห็นคุณค่าต่อหน้าต่อตาเลย
สีดำครับคุณจะเชื่อใคร
แน่แน่
เพราะว่าผมเมื่อกี้ผมเปิดประตูผมเปิดประตูเข้า
คุณเชื่อใครแล้วแต่เลย สีดำ
ถาม
มา
อ๋อ
จะไปห้องไฟใช่ไหมครับ
สีดำสีดำสีดำ
อ่ะ
เชื่อเชื่อผม
ผมผมลองลองเชื่อดู
ร้องสีดำ น่าโอเคชนะสี เพราะว่าสีดำเป็นโอเค เฮ้ยผมคำนวณถูกมานานแล้วสีดำ ผมบอกคุณแล้ว เพราะมันเป็นสีดำกับสีอะไรวะ
สีชมพูคือหักคอแล้วก็วิ่งไปห้องไฟใช่ไหมคือแย่มาก
นี่มันหนูน้อยยอดนักสืบนี่หว่าเออ
บอกแล้ว
โคนวยหัวคัน
ผมสงสัยถูกทีแรกแล้ว
เมื่อกี้ใครจะให้ตั้งอะไรนะ